ครับจะมีนับมีน็อกให้เห็นหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงปลายยกที่2โอ้โหโดนเข้าไปทำท่าไม่ดีเหมือนกันเพชรศักดาแล้วก็ยกนี้นี่ออกมาเร่งเกมเปิดเกมทันทีเก้ากะรัต
เอาละครับมาดูครับเก้ากะรัตจะต่อเนื่องได้หรือไม่ครับยกที่แล้วช่วงปลายยกพอดีครับแหมมันขาดความต่อเนื่องไปครับระฆังมาขัดไว้ก่อนเปิดเกมยก3นี่ลุยแหละครับแต่ว่าเพชรศักดานี่ฟื้นแล้วครับแหมได้น้ำไปแล้วก็ได้นั่งพักหายใจยาวๆ2 นาทีครับออกมานี่ ดูว่าสดชื่นแจ่มใสกว่าเดิมแล้วครับมีหมัดแล้วครับจิ้มท้องแข้งซ้ายไปครับ เก้ากะรัตไม่สนครับลุยแหลก เพชรศักดายกนี้นี่ดูค่อนข้างรัดกุมกว่าเดิมครับ
เรียกว่าเดินออกอาวุธตลอดชวนทะเลาะตลอดเก้ากะรัต ชกสนุกเป็นมวยบู๊ถูกตลาดอยู่แล้วนะครับยุบย่นไม่ได้นะครับเพชรศักดาโอ้จะอาศัยหลักเหลี่ยม กระตุกแทงไปหนึ่งดอกนะครับแต่เก้ากะรัตนี่ไม่สนเบียดชวนทะเลาะนะครับแล้วก็ปล้ำใน มาดูว่าใครจะยุบจะย่นก่อนครับ
เก้ากะรัตบอกว่าเตะได้เตะไปครับ ต่อยได้ต่อยไปครับไม่สนใจครับ เดินเข้าหาครับเดินเข้าหาครับเก้ากะรัตครับ เอายังไงดีครับเตะเจาะล่างเจอแข้งขวาสาดขึ้นมาครับ
เบียดเข้าหาพยายามจับปล้ำในเอาโอ้โห เอาละครับกรรมการต้องแยกก่อนแล้วครับจังหวะนี้ครับ
มีดึงเชือกนิดหน่อยแหละครับประคองตัว เก้ากะรัตลืมศอกไปหรือเปล่าครับปลายยกที่แล้วนี่ศอกมาเป็นชุดครับขนกันมาเป็นคันรถ10 ล้อครับแต่ว่ายกนี้ศอกหายไปไหนครับอ้าวมาแล้วครับเก้ากะรัตนี่ครับเพชรศักดาต้องประเดิมศอกก่อนครับเก้ากะรัตถึงจะสวนขึ้นมาเอาละครับเกมเริ่มเดือดครับนาทีสุดท้ายของยกที่3
เริ่มจะเบียดจะปล้ำในดูว่าเพชรศักดาเองมีศอกคอยบวกอยู่เหมือนกันทำให้เก้ากะรัตนี่ก็ต้องระวังนะครับจะเดินเบียด ไปไล่ต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวนี่โดนบวกหล่นได้นะครับดูนะครับแต่ว่ายังคงเบียดดูโหลูกขวาง ลูกนี้ขวางดีนะครับเพชรศักดาแต่ก็ยังตีได้ไม่ถนัดเหมือนกันนะครับดูว่าเกมการชกนี่วงในนี่ถือว่าคู่ขี้เลยครับคู่นี้
เดินลุยต่อครับเก้ากะรัตครับ หมัดซ้ายหมัดขวายังคล่อมไปนะครับโดนไม่เต็มครับ ส่วนเพชรศักดาพยายามอาศัยจังหวะช่วยอาศัยฝีมือครับ เล่นเหลี่ยมเล่นทรงมีลูกจ่าแจ้งครับเอาเดินเข้าหาต่อครับ พยายามลุยเข้าไปเตะขวาเตะซ้ายครับ วงในแหมเบียดได้แต่ยังตีไม่ถนัดครับ
ดูว่าเพชรศักดาเองนี่ตอนนี้เริ่มจะเลือกออกอาวุธนะครับแต่เก้ากะรัตนี่ไม่เลือกนะครับมีอะไรนี่งัดออกมาหมดทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกเดินลุยแหลกเอาเลยครับหมัดมาแล้วพอต่อยหมัดฟันศอกเข้ามาเมื่อไหร่นี่โอ้โหน่ากลัวทุกครั้งครับเก้ากะรัต มาดูว่าเพชรศักดาถอยตั้งรับแต่ว่าก็มีลูกโต้โอ้โหดูดักแทงสวยๆครับอาศัยจังหวะหลักเหลี่ยมแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ
เก้ากะลัด โอ้ยโทรศัพท์ตก
เอาละครับยกนี้ออกมาปล้ำในโอ้โหเพชรศักดาก็คอยไล่แขนเอาไว้แล้วก็ ตีสู้ด้วยวงในนี่ถือว่าใกล้เคียงครับคู่นี้นี่ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแต่ว่าหมัดศอกนี่แหละครับอันตรายเก้ากะรัตชวนทะเลาะเอาเบียดเข้าไปนี่ได้ลูกขยัน เพชรศักดาบิดเหลี่ยมโอ้โหเอาละครับเก่าใหม่100,000นะครับอัดฉีดเก้ากะรัตนี่เดินต่อยหมัดฟันศอกก็โดนบวกเหมือนกันไม่รู้ใครจะพลาดโดนของใครก่อนแล้วครับ
เอา บวกเข้าไปคิดบวก ดีอยู่แล้วครับบวกกันต่อไปโอ้ยศอกซ้ายกับศอกขวาศอกขวาศอกขวาเอาศอกไหนจะโดนเอาศอกมึงทีกูทีศอกมาศอกไป ศอกไปศอกกลับ มาคนละศอกมึงศอกกูศอกไม่กลัวดูแลกกันเลยโอ้โห
วิญญาณยกที่2ของเก้ากะลัดกลับมาแล้วครับ แล้วโอ้โหเพชรศักดามาแลกซะด้วยครับศอกขวาศอกขวาอีกทีเอาศอกขึ้นมาครับโอ้โหมาแลกคิดผิดคิดถูกครับเพชรศักดา
โอ้โหคู่นี้นี่กลายเป็นคู่เดือดไปเลยนะครับขวานนี่คนละเล่มเลยนะครับโอ้จามกันใหญ่แต่ว่าเพชรศักดานี่มีแผลแตกแล้ว
โอ้ย
เก้ากะรัตนี่ยังไม่แตกแต่ก็โดนไปเยอะเหมือนกันโอ้โหเรียกว่าฟันยางนี่กระจายเลยครับกรรมการต้องเบรกเกมก่อนครับ
เอาแล้วครับมีช็อตฟันยางกระเด็นหรือเปล่า โอ้โหดูสีหน้าดูสีหน้าครับของเพชรศักดาครับโอ้โหฟันยางเพชรศักดาครับ
ฟันยางใครฟันยางใคร
ดูสีหน้าครับ ว่า ทำหน้าเซ็งๆครับเจ้าตัว
ต้องล้างหน่อยนะครับไม่งั้นจะเค็มนะครับ พี่คงแฝกล้างให้หน่อยครับ
จุดเปลี่ยนหรือเปล่า
ว่าฟันยางหลุดนะครับแต่ว่าเมื่อกี้หมอสนามนี่จะขึ้นไปดูบาดแผลเข้าใจผิดนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ลุยต่อครับนาทีกว่าๆยกที่4ครับ
ดูครับแหมแบบเกมแบบนี้ครับใครก็มีโอกาสหลับครับดูครับแต่ว่าท่านผู้ชมอย่าเพิ่งหลับนะครับดูก่อนครับดูช็อตเด็ดๆศอกเข้าไป สับเข้าไป สับซ้ายสับซ้ายโอ้โหดูครับ
ดูแล้วเก้ากะรัตนี่โอ้โหโดนไปเยอะนะครับแต่ก็ยังเดินเบียดแลกศอกฟันศอกอย่างเดียว
อุ้ย
โดนเยอะกว่านะครับแต่ว่ายังไม่สนถ้าเพชรศักดานี่โดนเข้าไปจังๆแบบเก้ากะรัตนี่จะทนไหวหรือเปล่านะครับตอนนี้
โอ้โห
มาดูครับ ดูว่าเก้ากะรัตทนได้แล้วแต่เพชรศักดาทนได้หรือเปล่า
ที่พี่ผมไม่ว่านะเดี๋ยวของผมบ้างครับเดี๋ยวของผมบ้างครับเก้ากะรัตว่าแบบนั้นครับ
โอ้โห
โอ้โหต่างชาติต้องยืนขึ้นปรบมือเลยครับมวยคู่นี้ครับ
บางคน
น่าจะเกิน5ดาวไปแล้วครับเอาสับมาสับคืนครับต่างคนต่างสับครับอาวุธอื่นไม่ต้องไปสนใจเลยครับตอนนี้ครับพี่ติ๊บครับ
โอ้โหดูครับเวลาเหลือครับ40 วินาทีต้องมีคนเป็นลมหรือเปล่าครับโอ้โหต่อยกันแบบนี้ครับ ต้องปรบมือดังๆแล้วครับแม่ใส่กันไม่ยั้งเลยครับ
เรียกว่าอาวุธมวยนี่ขายกันเลยนะครับจะเตะก็เตะชิงจังหวะเตะก็เตะพอศอกนี่ก็แลกกันเลยเอาต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับตอนนี้โอ้โห
โอ้โหดูครับ
มาดูนะครับโอกาสไม่ครบ5ยกมีแน่ครับคู่นี้
ศอกขวา เอา สับเข้าไปเดินต่อครับเพชรศักดาเดินไหมไม่เดินครับให้เก้ากะรัตเดินเพชรศักดาเดินยังไง ออกไหมเข้าแหมมันยกไม่ขึ้นศอกก็ไม่มีจังหวะสับครับกรรมการแยกก่อน
เอาเดี๋ยวดูครับคู่นี้โบนัสจะแตกอีกหรือเปล่าครับ
นะครับรับคนละหมื่นแน่นอนนะครับคู่นี้
คู่ล่าสุดเป็นใครพี่
ก็
ด่วน99วะ
ด่วน99กับมังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับวันนั้นเสี่ยโบ๊ทก็อัดฉีดไปคนละ10,000 บาทนะครับเรียกว่าชกสนุกนี่ถูกใจแฟนมวยนี่รับแน่นอนครับ
ส่วนเก้ากะรัตครับนอกจาก 10,000 แล้วครับอีก 100,000 จากพี่หนึ่งชัยวัฒน์ด้วยนะครับ ถ้าชนะเอาไปครับ 100,000 บาท 110,000 บาทครับเก้ากะรัตครับได้ไม่ได้ครับลุยต่อครับพี่ติ๊บครับ
โอ้โห แม่สร้างความอึดอัดสร้างความลำบากใจให้คนดูอีกแล้วครับแม่2 ยกโดยเฉพาะยกที่4ยกที่แล้วนี่สับศอกกันยับยับแล้วครับ3 นาทีเต็ม
โอ้โหเรียกว่าชาวต่างชาตินี่ลุกขึ้นยืนปรบมือหมดเลยนะครับในยกที่4โอ้โหแลกศอกกันแบบใครดีใครอยู่ครับมาดูยกนี้ดูว่าเพชรศักดาขยับโอ้เก้ากะรัตเองก็ไม่เดินเต็มตัวแต่ว่าจะมั่นใจหรือเปล่าครับตอนนี้
เพชรศักดาพยายามสืบเข้าไปครับนี่ครับถีบกระเด็นติดมุมไปเลยครับ แข้งซ้ายคือนี่ครับเพชรศักดา พยายามเร่งครับ ขณะที่เก้ากะรัตนี่มั่นใจครับ เก็บกันอย่างเดียวครับ
ดูว่าเก้ากะรัตนี่เดินทำนี่ทำได้ดีนะครับพอมาชกตั้งรับนี่จะปล่อยให้เพชรศักดานี่ขยับเข้าไปออกแข้งหรือเปล่าแล้วก็เริ่มจะได้ 2-3 ดอกแล้วด้วยครับมาดูว่าเก้ากะรัตต้องขยันออกอาวุธจะรับเยอะไม่ได้นะครับโอ้โห เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมือง
ไอ้ที่ว่าแน่บางทีมันอาจจะไม่ใช่แน่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูครับตอนนี้ครับสถานการณ์นี่บีบหัวใจเหลือเกินครับ ไม่รู้ว่าท่านต่อนี่ตีตั๋วกลับบ้านไปหรือยังครับแต่ตอนนี้ท่านรองยังเชียร์อยู่ครับเอาแข้งขวาแข้งซ้ายครับเพชรศักดา
นี่แหละครับเดินออกแข้งไปเรื่อย เก้ากะรัตจะมั่นอกมั่นใจต้องขยันโต้นะครับเพราะว่าเวลายังเหลืออีก1 นาที 15 วินาทีนะครับตอนนี้ขยับเข้าไปมาดูนะนี่นะครับโอ้โห เอาจะมั่นใจไม่ได้เดินทำนะทำได้ดีอยู่แล้วนะครับจะมาถอยครับเก้ากะรัต
บีบหัวใจแล้วครับแม่มาถึงตรงนี้ก็กลัวจะพลาดกันทั้งคู่แล้วครับ เพชรศักดาเองก็ดูครับแม่กล้ากลัวครับกลัวจะเร่งไปแล้วเดี๋ยวมันจะพลาดแล้วครับ เพราะว่าตัวเขาเองก็มั่นใจครับว่าที่ผ่านมามาถึงตรงนี้นี่ทำได้ดีแล้วครับขณะที่ เก้ากะรัตเองก็มั่นอกมั่นใจครับกลัวพลาดเองเหมือนกันครับ
ขยับเข้าหาไปตลอดดูนะครับครึ่งนาทีสุดท้าย นี่โอ้โหโอ้โหนี่นะครับทั้งหมัดทั้งแข้งเกมการชกนี่บีบหัวใจกรรมการเหลือเกินครับคู่นี้มาถึงขณะนี้นะครับ
โอ้กลายเป็นของดีไปแล้วครับ ต่างคนต่างอยู่เลยครับคนละฝั่งครับ
เรียกว่ามั่นใจด้วยกันทั้งคู่แล้วครับแต่ว่ายกที่4นั้นก็ใส่กันเต็มๆมายกนี้นี่ ดูโอ้โหเก้ากะรัต เดินทำมาตลอดทำมาได้ดี4ยกยกนี้นี่ออกมาตั้งรับ
ผมขอคนละคอมเมนต์ครับทางเพจมวยเด็ด789ครับคุณชอบใครคุณคิดว่าใครและเพราะอะไรครับ ขอคนละ1คอมเมนต์ครับก่อนหน้าที่จะชูมืออย่างเป็นทางการครับ
เอาละครับคู่นี้เดี๋ยวจะดูนะครับว่ากรรมการจะออกฝั่งไหนนะครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับผู้สนับสนุน ของทั้งสองฝ่าย ตอนนี้เสี่ยโบ๊ทก็กำลังขยับขึ้นมาบนเวทีแล้วนะครับคนละหมื่นแน่นอน
ตั้งอยู่ที่มือซ้ายครับเสี่ยโบ๊ทครับตั้งอยู่ที่มือซ้ายครับ สองกำปั้นครับ
หันไปทางไหนครับซ้ายหรือขวาครับ น้ำเงินครับโอ้โห เก้ากะรัต ส.เทียนโพนะครับเบียดเอาชนะสนุกนะครับแต่ว่ามีเสียวท้ายๆนะครับ ได้รับอัดฉีดอีก 100,000 บาทด้วยครับแล้วก็เสี่ยโบ๊ทนะครับอัดฉีดคนละ 10,000 บาทนะครับทุกคู่นะครับไม่ว่าจะชกช่วงแรกหรือช่วงที่2ถ้าชกกันสนุกนี่เสี่ยโบ๊ทอัดฉีดให้ทุกคู่ทุกคนครับ